สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่อง YouTube ทุ่งนาจ่าหรั่งครับ อ่า ตอนที่สามนี่เข้าโรยปูนขาวเนาะพี่น้องเนาะเข้าโรยปูนขาวแล้วเข้าโรยปูนขาวแล้วครับมาที่นี่เข้ากันเลย เอาขี้งัวมาลงครับกับโรยขี้งัวครับ นี่ละเอาขี้งัวลงน้ำเพื่อ เพื่อยังคนน่ะ
อันเพื่อเป็นการปรับสภาพน้ำในลักษณะคล้ายๆปูนขาวครับให้มันให้น้ำมันใสแล้วก็เกิดแพลงก์ตอน
อ่ามันสิมีมันสิมีไรแดงบ่นอนี่เนาะเฮ้ยเป็นจังไดนะครับ
ก็ เป็นอาหารเป็นพวกไรแดงนะ
ครับ
ในลักษณะของแพลงแพลงก์ตอน
ส่วน อ่าเบิ่งครับ เบิ่งขนาดขอบบ่อนี่ก็โรยคือกันนะครับโรย
หาน้ำ
โรยขี้งัวครับ
น้ำจักมือนี่
น้ำมือที่สองครับ ผมน้ำออกบ่อครับ ซึมมาแล้วผมยันคู่ขาดอยู่ครับนะครับสีดำหน้าสีดำหน้าคางขอบขอบขอบบ่อนะครับ อันนี้ขี้ข้วยเอาลงแล้ว ส่วนข้างบนนั่นเฮียงเนาะครับนั่นปลูกตะไคร้ครับเพิ่นปลูกตะไคร้ปลูกผักกิ่งไข่อ้อมขอบบอนะครับ แล้วก็สิหาบักฮุ้งบักพริกบักพายมาลงครับครับ ลักษณะนี้แหละไม่ได้ไปใส่พี่น้องอยู่โคกคือเก่ามือนี่อันนี้คือโคกเด้อนี่โคกครับประมาณนี้แหละพี่น้องน้ำมันก็สิเป็นจังไดกะคอยติดตามตอนต่อไปนะครับ
ก็ลองผิดลองถูกคือกันครับพี่น้อง
ตอนนี้ร่องพิษร่องถือใกล้สิเป็นด็อกเตอร์แล้วตอนนี้ <laughs> บาดนี้มือแรกนี่ก็โอ้ยเบิ่งฝนกันพี่น้องเบิ่งฝนเบิ่งฝ่าเป็นจังไดบ่เป็นตามากะสิหาน้ำมาลงเท่านั้นแล้วครับบาดนี้ หาสูบน้ำใส่ครับ
กำลังสิต่อน้ำ
สูบน้ำบาดาลใส่เนาะครับแล้วหลังจากสูบน้ำลงแล้วก็สิหาพืชน้ำมาลงนะครับบาดนี้อ่ายกตัวอย่างเช่นบัวนะครับ บัวแดงจอกนะครับแหน
จอกกับเพาะไว้
นะครับ
ในระดับหนึ่งแล้วครับ
ผักบุ้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอจบไปสำนี้ก่อนนะครับเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดเบิ่งคลิปตอนต่อไปครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ